สวัสดีครับ มาดูทริคเล็กๆน้อยๆของ เอ็กซ์ ซี หกสิบ ตัว สองพันสิบห้า ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ย มันมีกุญแจให้มาสองดอกตอนนี้ ผมใช้ดอกสีแดง คุณฟ้าใช้ดอก สีขาวนะครับ คราวนี้ดอกสีแดงเนี่ยผมก็จะเมมเป็น โหมด Elegant แล้วก็ Memory เบาะไว้ในแบบที่ของผม ส่วนของน้องฟ้าเขาจะใช้เป็นโหมด Performance แล้วก็เขาจะเมมเบาะไว้ตามตำแหน่งของเขา เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมใช้กุญแจตัวนี้ล็อก และปลดล็อก ใช้ตัวนี้ล็อกและปลดล็อกนะครับ ตอนนี้มันจะเป็น ที่ผมเมมไว้อยู่นะครับ เป็นเป็นดอกสีแดง เบาะจะเป็นตำแหน่งที่ผมปรับไว้ นะครับ เอาละเดี๋ยวลอง ดูก่อนอ่ะ ตอนนี้จะเป็นโหมด Elegant โอเค เดี๋ยว ปิด แล้วอันนี้เราจะล็อก เดี๋ยวเราจะล็อก โอเค นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ปลดล็อก ตัวนี้ปลดล็อกนะครับ ดูเบาะนะครับ ดูกันดูหน้าปัด นี่นะฮะ มันเป็นโหมด performance แล้ว ตามกุญแจที่เราได้ เมมไว้นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะล็อก ทีนี้เราจะล็อก นะครับมาเบาะอะไรยังอยู่ตำแหน่งของน้องฟ้าเขาอยู่ นะครับ ตัวนี้มันใช้ดอกสีแดงที่เป็นของผมนะครับ เปิด มันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด Elegant แล้วก็เบาะจะปรับ แบบที่ผมใช้
กระจกนี้ก็ปรับ
กระจกตัวนี้มันก็จะปรับตามที่ Memory เบาะนะฮะ มันจะปรับตามเบาะของเราที่เราเมมไว้ โอเคนะฮะ ทริคเล็กๆน้อยๆตัวนี้ ในการใช้กุญแจสองดอก โอเค สวัสดีครับ